วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก
กิจการลูกเสือถือกำเนิดขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าล้นกระหม่อม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 ด้วยมีพระราชประสงค์จะฝึกฝนเยาวชนให้นิยมในความรักชาติและรอบรู้ในวิชาพลเมืองเพื่อให้เป็นกำลังป้องกันและพัฒนาประเทศชาติต่อไป พิธีเปิดปิดการประชุมกองลูกเสือสามัญ พิธีเปิดปิดประชุมกองลูกเสือสามัญเป็นพิธีการในการเรียนการสอนภาคสนามของลูกเสือ การเรียกแถว ผู้กำกับยืนหน้าเสาธงมีระยะห่างจากเสาธง3 ก้าวโดยรองผู้กำกับยืนเข้าแถวหน้ากระดานอยู่ด้านหลังเสาธง ผู้กำกับเรียกกอง พร้อมกับทำสัญญาณมือให้ลูกเสือเข้าแถวเป็นรูปครึ่งวงกลม เว้นระยะห่างระหว่างหมู่หนึ่งช่วงแขนระยะเคียงภายในหมู่หนึ่งช่วงศอกใช้ฝ่ามือเท้าสะโพกปลายนิ้วเรียงชี้ลงพื้น การชักธงชาติ ผู้กำกับนัดหมายหมู่บริการเพื่อทำหน้าที่ชักธงชาตินำร้องเพลงชาตินำสวดมนต์ แล้วจึงสั่ง กองตรง ในหมู่ลูกเสือที่ทำหน้าที่หมู่บริการ2 คน เป็นผู้ชักธงโดยฝากไม้พรองไว้กับคนถัดไปแล้ววิ่งมายืนตรงหน้าเสาธงห่างจากเสาธง3 ก้าว ทำวันทยหัตถ์พร้อมกันจากนั้นคนทางขวามือก้าวไปหาธง2 ก้าวยืนเท้าชิดแก้เชือกผูกธงแล้วก้าวถอยหลังกลับส่งสายธงให้ถือคนละเส้นโดยให้ผืนธงอยู่ทางด้านขวามือของผู้ชัก เมื่อได้ยินเสียงผู้กำกับสั่ง กองวันทยาวุธ ผู้ทำหน้าที่หมู่บริการนำร้องเพลงชาติจึงเริ่มชักธงขึ้นสู่ยอดเสาโดยเชือกต้องตึงและกะระยะให้ถึงยอดเสาพอดีกับเสียงเพลงจบ เมื่อธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว ลูกเสือคนทางขวามือรวมเชือกไว้ด้วยกัน แล้วก้าวเข้าหาเสาธง ผูกเชือกกับเสาธงแล้วถอยหลังทำความเคารพด้วยวันทยหัตถ์พร้อมกัน ลดมือลงกับหลังหัน วิ่งกลับที่เดิม รับไม้พลองคืน แล้วยืนตรงทำวันทยาวุธ เหมือนคนอื่นๆในแถว ผู้กำกับสั่ง เรียบอาวุธ การสวดมนต์ การเตรียมตัวสวดมนต์ให้ลูกเสือยกไม้พลองวางไว้กึ่งกลางระหว่างปลายเท้าทั้งสอง พลองส่วนบนพิงแขนซ้ายที่หักงอแนบลำตัว การถอดหมวก ถอดหมวกโดยใช้มือขวาจับปีกหมวกด้านหน้าให้นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านล่าง นิ้วทั้งสี่อยู่บนปีกหมวก จากนั้นให้ถอดหมวกพร้อมกับยกมือซ้ายขึ้นมาประกบมือขวาในท่าพนมมือ ให้ด้านในของหมวกหันไปทางซ้าย ดอกจันหันไปทางด้านหน้า ให้ปีกหมวกอยู่ระหว่างฝ่ามือทั้งสองและหนีบหมวกไว้ การสงบนิ่ง เมื่อสวดมนต์จบแล้ว ทุกคนจะสงบนิ่งโดยมือขวาจับที่ปีกหมวก ลดมือขวาที่จับปีกหมวกไปอยู่กึ่งกลางลำตัว แล้วเหยียดแขนตรงลงมา พร้อมกับวางมือซ้ายทับลงบนหลังมือขวา ก้มหน้าลงเล็กน้อย สงบนิ่ง สังเกตผู้กำกับสวมหมวก จึงเงยหน้าขึ้นสวมหมวกเช่นกัน การตรวจ ผู้ตรวจไปยืนอยู่หน้าในหมู่ ระยะห่างจากหมู่ที่จะตรวจ3 ก้าว ในหมู่สั่งลูกเสือหมู่ของตน โดยเรียกชื่อหมู่แล้วตามด้วยคำว่าตรง เช่น หมู่สิงโตตรง ลูกเสือทุกคนยืนในท่าตรง ในหมู่สั่งวันทยาวุธ ในหมู่ลดมือซ้ายลง แล้วก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว ยกมือขึ้นทำวันทยาวุธ กล่าวรายงานว่า หมู่สิงโตพร้อมรับการตรวจแล้วครับ เมื่อรายงานจบ ลดมือซ้ายลง ก้าวถอยหลังกลับเข้าที่ ยกมือซ้ายขึ้นทำวันทยาวุธ แล้วสั่งเรียบอาวุธ ลูกเสือทุกคนยืนอยู่ในท่าตรง ผู้ตรวจก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและตรวจในหมู่ก่อน จากนั้นจะก้าวไปทางขวามือทีละก้าวยืนอยู่หน้าผู้รับตรวจคนต่อไป โดยมีนายหมู่ก้าวออกมายืนข้างผู้ตรวจ ฟังคำแนะนำในการตรวจและก้าวติดตามผู้ตรวจทีละก้าวเมื่อตรวจจนถึงคนสุดท้ายนายหมู่ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวผู้ตรวจเดินกลับมาที่เดิม โดยมีนายหมู่เดินกลับเข้าที่ของตนเช่นกัน นายหมู่สั่งวันทยาวุธ กล่าวขอบคุณแล้วสั่งเรียบอาวุธ จากนั้นนายหมู่สั่งตามระเบียบพัก ผู้ตรวจรายงานการตรวจต่อผู้กำกับ แล้วจึงเดินออกตรงช่องว่างระหว่างหมู่ ผู้กำกับสั่งกองตรง กองแยก ลูกเสือทำขวาหัน แล้วแยกแถวไป